นัดกูอยากไปเที่ยวธรรมชาติว่ะแบบอยู่ในเมืองอ่ะ
มาที่นี่ไหมล่ะเอกใกล้ๆเองเห็นมานานแล้วกูก็ยังไม่เคยไปสักที Basket Coffee and Croissant
Basket Coffee and Croissant ปะไปกัน
ปะ ไปกัน เป็นไงเพื่อนที่นี่เจ๋งปะ
โหคำถามแรกเลยเจ้าของเขาทำงานอะไรวะธรรมชาติมากโคตรใหญ่
เอออย่าไปสนใจเลยมาลอง eat นี่ดีกว่าเพราะที่เนี่ยเขาเด่นเรื่อง croissant ทำสดใหม่ทุกวันเลยนะและเขาก็ยังรับสอนด้วยสนใจปะ
เออรสชาติดีนะสี croissant สวยน่ารักมากดูดีดูดีแล้วราคาก็คุ้มนะถ้าเทียบกับสถานที่ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดเนี้ย
ที่นี่โซนด้านในเขาได้สไตล์ยุโรปแบบผู้ดีอังกฤษงั้นเราลองไปดูข้างนอกกันไหมเอก
เฮ้ยลานตรงนี้เหมือนได้ไปถ่ายรูปเขาใหญ่เลยเพื่อน feel โคตรดี
นี่ไงธรรมชาติแบบที่มึงขอเอกต้นไม้แบบจุกๆมองไปทางไหนและอีเฮ้ยมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้
เฮ้ย ดูดีดูดิมีเป็ดด้วยน้องไม่กลัวคนเลยเนาะ
แต่นั่นมันหงส์นะเอกดูดิขาวขนาดเนี้ย
มองยังไงก็เป็ดเพื่อนแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าตัวอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยใครกำลังมองหาคาเฟ่สวนในกรุงเทพแต่ให้
แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าตัวอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย
feel เขาใหญ่ต้องมาที่นี่เลย
ไว้แวะมาเที่ยวกันดูนะครับ